สวัสดีครับ ผมหนุ่ม Mutti Audio นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง Mutti Audio นะครับ เป็นลำโพง homecinema นะครับสำหรับตัวตู้นะครับของลำโพงรุ่นใหม่ของ Mutti Audio นะครับ ปริมาตรนะครับ ขนาดนะครับ ความสูงนะครับจะอยู่ที่นะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ครับส่วนความลึกจะอยู่ที่ น้ำหนักนะครับไม่รวมหน้ากากก็จะอยู่ที่ สิบเก้า กิโลนะครับ ตัวนี้ก็เราจะมีหน้ากากให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีหน้ากากให้ด้วย ส่วนจะมี option เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแถมนะครับ ก็จะเป็นขาห้อยนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งกับตัวผนังนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีรูน็อตไว้ให้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปเจาะตัวตู้ ตัวสกรูตัวนี้เราฝังอยู่ในตัวตู้เลยนะครับ ไม่ทำให้ลำโพงเสียเวลาเราเจาะนะครับ ดอกนะครับของตู้ตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับ ส่วนแหลมนะครับ เราจะออกแบบปากแหลมใหม่ หรือที่เรียกว่า waveguide นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์ที่แนะนำนะครับ power amp ที่แนะนำนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ขึ้นนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เราอยากนำเสนอนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ binding post นะครับ ก็เป็นชนิดที่ไม่ต้องใช้ banana นะครับ ใช้สายเปลือยสามารถเสียบได้เลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันจะเป็น binding post แบบ spring lock นะครับ ก็ข้อดีของ binding post ตัวนี้ก็ลองไปดูในคลิปก่อนๆที่ผมลงไว้นะครับ ตู้ตัวนี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะเอาไปไว้เป็น แอล ซี อาร์ นะครับแผงหน้านะครับ เพราะว่าเราออกแบบให้สามารถนำตัวตู้ไปไว้ที่หลังจอได้เลยนะครับ เป็นจอถักจอรูอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนระบบเสียงในโรงหนังหรือที่ปัจจุบันเรียกว่า homecinema นะครับเลยเพราะว่าเราออกแบบชดเชยเสียงทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ หรือถ้าใครจะเอาไปเป็นระบบ surround นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้อย่างห้องใครที่มีขนาดใหญ่หน่อย ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเป็นลำโพง surround ได้เลยนะครับ และดีด้วยซ้ำเพราะว่าตัวนี้จะให้พลังเสียงนะครับหรือ ดี บี นะครับความดังที่ถือว่าสูงมากๆนะครับ ตัวนี้ driver ของเรานะครับ ตัวนี้เราสั่งจากโรงงานมาตรฐานต่างประเทศนะครับ ที่แบรนด์ระดับโลกก็หลายตัวนะครับที่นำไปใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ เราจะนำลำโพงนะครับไปให้พี่ๆเพื่อนๆนักเล่นนะครับ ได้ฟังเสียงจริงกันนะครับ ตัวนี้ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากฟังเสียงจริงของลำโพงรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลำโพง surround รุ่นที่แล้วด้วยนะครับ เราก็จะไปจัดระบบเสียงเต็มระบบนะครับ ให้ฟังนะครับที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวสถานที่เราจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถข้อความส่วนตัวมาหาผมได้นะครับ เพราะว่าเราจะรับจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าจะเป็นบ้านเพื่อนสมาชิกนักเล่นนะครับ ที่ อาจจะไม่สะดวกนะครับ เรื่องสถานที่เท่าไหร่ก็ขอรับจำนวนจำกัดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไลน์ไว้ให้ทักส่วนตัวมานะครับ